ไม่ได้จะมาเต้นให้ดูนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง 4 ขั้นตอนสำหรับการเดินทางไปเรียนต่อที่แคนาดากับก้อปันกันหรือ KPG OVERSEAS นะครับ 2 ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเริ่มกันก่อนที่ขั้นตอนที่1นะครับในการเลือกสถาบันและหลักสูตรนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่มีความสนใจไปเรียนที่แคนาดานะครับ สามารถทักมาคุยกับพวกเราได้นะครับ เราจะมีแบบฟอร์มให้กรอกแล้วก็จะสอบถามคำถามเพิ่มเติม เพื่อที่จะช่วยแนะนำตัวเลือกสถาบันและหลักสูตร ที่จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้บริการให้ได้นะครับ แล้วก็นะครับเราจะช่วยประเมินความเป็นไปได้เรื่องวีซ่าหากคิดว่านะครับพอจะมีความเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะช่วยแนะนำต่อให้นะครับ ในส่วนนี้นะครับขั้นตอนที่ 1 เลือกสถาบันและหลักสูตรไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะครับ เมื่อนะครับหลังจากที่จบขั้นตอนที่ 1 แล้วใช่ไหมครับผู้สมัครพอจะ scope ได้แล้วนะครับ ว่าสนใจตัวเลือกสถาบันและหลักสูตรนี้ต้องการไปเริ่มเรียนช่วงประมาณนี้นะครับ ก็ติดต่อก้อปันกันมาได้สำหรับการทำเรื่องสมัครเรียนนะครับ ซึ่งเราจะแนะนำให้ทำเรื่องสมัครเรียนประมาณ 4-12 เดือนก่อนที่จะเดินทางไปเรียนนะครับ ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าโดยเฉพาะสถาบันของรัฐบาลนะครับ เป็นพวก Public Institution ต่างๆนะครับ ในแคนาดาเนี่ยบางหลักสูตรมีแนวโน้มที่จะเต็มเร็วตั้งแต่การเปิดรับสมัครวันแรกก็คือบางหลักสูตรจะเปิดรับประมาณ 11 ถึง 12 เดือนก่อนเริ่มเรียน แล้วก็จะเต็มเร็วมากๆภายในช่วงวันแรกสัปดาห์แรกของการเปิดรับสมัคร ดังนั้นควรที่จะปรึกษาแล้วก็แผนที่จะสมัครล่วงหน้านะครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับการสมัครเข้าเรียนในแคนาดานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่าย 4 ส่วนหลักๆ ดังนี้ครับ1นะครับค่ามัดจำ 5,000 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นค่ามัดจำการบริการของก้อปันกันนะครับ ที่ทางเราจะจัดเก็บนะครับเราก็จะคืนให้เต็มจำนวนเมื่อผู้สมัครเดินทางไปถึงในต่างประเทศ แล้วก็ลงเรียนในสถาบันที่ลงเรียนไว้กับทางเราแล้วนะครับ สองนะครับก็จะเป็น registration fee นะครับ อันนี้จะเป็นค่าธรรมเนียมการสมัครเรียนของสถาบันหรือบางที่อาจจะเรียกว่า application fee นะครับค่าใช้จ่ายส่วนนี้ต้องจ่ายสำหรับการทำเรื่องสมัคร แล้วก็ให้สถาบันการศึกษาพิจารณานะครับ ว่าจะตอบรับเราหรือไม่นะครับ ส่วนนี้ก็จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ3นะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการสมัครขอวีซ่านะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ biometric ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาก็จะประกอบไปด้วย study permit application fee กับ biometric enrollment fee ในข้อที่ 3 นะครับ 3 ส่วนแรกนี้นะครับไม่สามารถ refund ได้กรณีที่วีซ่าไม่ผ่านหรือยกเลิกโปรแกรมการเรียนนะครับ 4 นะครับเมื่อสมัครไปเรียนแล้วแล้วสถานศึกษาตอบรับเนี่ยเราจะให้จ่าย tuition deposit นะครับบางสถาบันอาจจะมีนะครับโดยเฉพาะพวก public college หรือ university เนี่ยถ้าเขา offer ตอบรับเราแล้วนะครับเขาจะให้เราจ่าย tuition deposit อย่างน้อยก็เป็นค่าใช้จ่ายประมาณ 1 เทอมการศึกษานะครับแล้วเราจะได้เอกสารตอบรับมาเพื่อดำเนินการวีซ่าในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ทั้งนี้นะครับอยากจะบอกว่าบางสถาบันนะครับ โดยเฉพาะพวกเอกชนบางทีอาจจะไม่ได้มัดจำบังคับให้จ่ายค่ามัดจำค่าเล่าเรียนนะครับ ค่ามัดจำค่าเล่าเรียนนี้ถ้าจ่ายไปนะครับ จะเอาไปหักออกจากค่าเล่าเรียนจริงที่เกิดขึ้นในช่วงปีการศึกษาแรกได้ครับ 3นะครับเมื่อเราได้รับเอกสารตอบรับจากทางสถาบันที่สมัครไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการในการทำเรื่องสมัครขอวีซ่าครับ ซึ่งนะครับเราจริงๆเนี่ย2เดือนจริงๆค่อนข้างกระชั้นชิดไป เราจะแนะนำให้นะครับ ทำเรื่องสมัครวีซ่าเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนก่อนเดินทางครับ ในส่วนนี้นะครับก้อปันกันก็จะช่วยนะครับในการแนะนำการเตรียมเอกสารนะครับ แล้วก็สร้าง Account สำหรับการอัปโหลดเอกสารออนไลน์ให้นะครับ แล้วก็ช่วยกรอกเอกสารส่วนหนึ่งที่ทางเราช่วยกรอกได้เกี่ยวกับพวกใบสมัครต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับยื่นออนไลน์ไปแล้วนะครับ ผู้สมัครจะต้องมาทำ biometric คือถ่ายรูปกับสแกนลายนิ้วมือที่ VFS Canada ในกรุงเทพนะครับ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเอกสารหรือพาสปอร์ตเนี่ยเพิ่มเติมกับทาง VFS นะครับ 4 นะครับวีซ่าผ่านก่อนจะเดินทางไปเรียนนะครับ เราก็จะมีการเตรียมตัวก่อนเดินทางให้ในการให้รายละเอียดเตรียมตัวก่อนเดินทางนะครับ แล้วก็ใครต้องการนะครับใช้ที่พักของสถาบันนะครับ ถ้าสถาบันนั้นมีบริการที่พักเนี่ยเราก็จะช่วยแนะนำแล้วก็ประสานงานให้ได้ รวมถึงบริการรับส่งจากสนามบินไปยังที่พักของสถาบันนะครับ แล้วก็นะครับ เดินทางไปเรียนในต่างประเทศแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามข้อสงสัยต้องการขอคำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ ยังสามารถติดต่อเรามาได้ให้เราช่วย support ได้เพิ่มเติม หรือว่านอกเหนือจากบริการที่สถานศึกษานั้นมีให้อยู่แล้ว เราสามารถช่วย support ได้อีกทางหนึ่งครับ ที่สำคัญเลยนะครับคำถามที่พบบ่อยมากๆเลยนะครับ สมัครไปเรียนนะครับกับ ก้อปันกันหรือสมัครไปเรียนด้วยตัวเองเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายจริง ๆ แล้วไม่ต่างนะครับ ผู้สมัครนะครับโดยเฉพาะถ้าไปเรียนในสถาบันของรัฐบาลนะครับ สามารถชำระค่าใช้จ่ายเป็นรายเทอมได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่ายทีเดียวตลอดปีการศึกษานะครับ แล้วก็จ่ายกับสถาบันได้โดยตรงนะครับ ในส่วนของสถาบันเอกชนเนี่ยอาจจะมี การบังคับให้จ่ายค่าใช้จ่ายครั้งเดียวสำหรับตลอดโครงการ อันนี้ต้องดูรายละเอียดเป็นสถาบันไปนะครับ สามารถพูดคุยสอบถามกับทางเราได้อีกครั้งหนึ่งแต่โดยรวมแล้วของรัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเป็นรายเทอมได้ครับ ทีนี้นะครับอัตราค่าเล่าเรียนหรือค่าใช้จ่ายที่จ่ายกับสถาบันโดยตรงเนี่ยก็คือเหมือนกับอัตราที่จ่ายสำหรับการสมัครไปเรียนเองนะครับ ดังนั้นใช้บริการของก้อปันกันในการไปเรียนต่อแคนาดานะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย อะไรเพิ่มเติมจากอัตราที่จริง ๆ ต้องจ่ายอยู่แล้ว แล้วเราก็ช่วย support ตลอด 4 ขั้นตอนนี้นะครับ นี่เป็น 4 ขั้นตอนนะครับสำหรับการเรียนต่อแคนาดานะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อทางเรามาได้นะครับที่ Line Official นะครับ เครื่องหมาย @ sign นำหน้าตามด้วย KorPunGun ก้อปันกันนะครับ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์เราก็ได้นะครับ korpungun.com นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับหลังจาก 4 ขั้นตอนนะครับ all done นะครับ เราไปเรียนที่แคนาดาได้ แล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่ครับ เพื่อการเรียนรู้นะครับ โอกาสต่างๆที่แคนาดารออยู่มากมายนะครับ แล้วพบกันครับ